สวัสดีกับท่านผู้ติดตามนักเรียนทุกๆคน ขอบคุณสำหรับหลายๆคนที่ติดตามและให้ป๊าเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ เป็นผู้สอนในวิชาการทำอาหารทำขนมนี้ นะครับ ป๊าวันนี้ป๊าจะขอแนะนำตัวป๊าเองว่าป๊าเป็นใคร มีความรู้จากขนมนี้มาได้ยังไง นะครับ ป๊าเกิดมากับครอบครัวในการที่ครอบครัวเป็นอุตสาหกรรมของการทำขนมเลย ป๊าคลุกคลีกับ ครอบครัวการทำขนมมาเนี่ยเรียกว่าตั้งแต่เกิดเลยแหละ ตั้งแต่อ้วนั่นเลยเนี่ยแหละนะ เพราะว่า พ่อของป๊าเนี่ยเขาเป็นช่างทำขนมที่โชกโชนทั่วสารทิศอ่ะทั้งในและต่างประเทศ ด้วยตัวของป๊าเองก็เหมือนกัน ที่ถูกอบรมมากับพ่อของป๊าว่า ต้องทำขนมอย่างนั้นอย่างนี้ตอนเล็กๆกันเนอะเราก็ทำไปเล่นไปอะไรประมาณอย่างนั้นไม่ได้จริงจังแต่ภายหลังจากที่ป๊าจบออกมาจากม สาม ณโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วเนี่ย ป๊าก็เข้ามาเรียนรู้การทำขนมอย่างจริงจังกับ พ่อของป๊านะครับ ในระดับแฟคทอรี่ที่พ่อของป๊าเนี่ยเขาทำไว้พ่อป๊าเนี่ยเขาเป็นช่างทำขนมเรียกว่าอันดับต้นๆของเมืองไทยเหมือนกันแล้วก็ยังมีลุงอีกนะครับที่เขาเป็นคู่หูคู่ซี้กันมาเนี่ยจากประวัติที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ เขาถ่ายทอดวิชาความรู้ของเขาเนี่ยจนกระทั่งเรียกว่าเขาคิดว่ามันแน่นมันอิ่มแล้วเนี่ยเขาก็เลยให้ป๊าเนี่ย ไปบริษัทแป้งเพื่อไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีต่างๆนานานอกจากนั้นที่อบรมไปแล้วเขาก็ยังให้ป๊าไปอบรมเรียนทฤษฎีต่างๆนานาในขั้นตอนการทำขนมของชาวต่างประเทศที่มีโอกาสทั้งได้ไปศึกษาของขนมในต่างประเทศด้วย จนกระทั่งเรียกว่ามันเต็มพิกัดแล้วอ่ะก็กลับมาอีก ก็มาเรียนรู้กับลุงด้วยการทำขนมประเภทพวกชั้นสูงละเป็นพวกเครื่องปั้น ปั้นปูปลาเป็ดไก่อะไรพวกเนี้ยนะครับสิงโตเอ่ยพวกเนี้ย ป๊าถูกฝึกออกมาเรียนสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะขนมที่ป๊าทำเนี่ยมันพอจะจำแนกออกได้เป็นก็คือหนึ่ง เป็นขนมจากชาวจีนเลยพวกขนมเปี๊ยะพวกเนี้ยขนมโก๋อย่างเงี้ยขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์พวกเนี้ยถั่วตัดงาตัดที่คนจีนเราเรียกว่ากันพระทึงเนี่ยแหละนะป๊ามีความสามารถในการพวกนี้เรียนรู้ป๊ายังเป็น consult ให้กับหลายๆ factory ที่เวลาเขาเจอปัญหาแล้วเขาก็จะมาถามนะครับ เรียกว่าปัจจุบันป๊าก็เป็นอยู่ลำดับต้นๆนี่แหละเพราะอาจารย์เคยบอกป๊าไว้ว่าถ้าเราจะเป็นหัวรถจักรเราต้องเรียนรู้อย่างจริงจังณปัจจุบัน เราจึงจะเป็นหัวรถจักรที่นำพาเราไปสู่เป้าหมายที่ดีได้ ป๊ามีการสอนคอร์สสดทั้งคอร์สสดทั้งคอร์สออนไลน์เนี่ยมีมีหมด และสดก็ยังมีสดแบบสองรูปแบบนะครับ เป็นสดแบบ private เนี่ยที่ทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้กับเครื่องมือของจริงเลยนะครับ ขนาดตัวเลขเจ็ดหลักขึ้นไปป๊าสามารถสอนให้ได้ป๊าเคยเป็น consult ให้กับ บริษัทบริษัทหนึ่งที่อยากจะทำ เขาเรียกว่าขนมชนิดหนึ่งเนี่ยแหละป๊าจะไม่ขอเอ่ยกันละกัน เป็น consult ให้เขา สอนให้เขาเรียนรู้สอนให้เขาเป็นนะครับ ขนมของชาวตะวันตกก็จะมีอะไรอ่ะ พวกขนมปัง ขนมเค้กคุกกี้พวกนี้มีขนมของชาวไทยเราก็จะมีอะไรอ่ะก็มีพวกขนมถ้วยฟูอะไรที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปนี่แหละป๊าถูกฝึกอบรมสิ่งเหล่านี้มาโดยเฉพาะทั้งในระดับเขาเรียกว่า เชิงทฤษฎีเชิงลึก นะครับว่าแต่ละตัวนั้นให้โครงสร้างอะไรยังไงแล้วมีพิษยังไงถ้าเราใช้ผิดประเภทเนี่ยมันเป็นยังไงว่า ขนมที่ออกมานั้นจะเป็นยังไงนะครับฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ให้ดีฉะนั้นเวลาที่ป๊าสอนขนมอะไรใครไปเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ทางทฤษฎีเนี่ยให้ลึกเพราะว่าทฤษฎีจะช่วยคุณแก้ปัญหาได้นะครับทุกวันนี้ถามว่าป๊าเรียนรู้ไหมป๊าก็เรียนรู้อยู่เรื่อยๆนะครับเวลาป๊าสงสัยอะไรป๊าก็จะเทสเลยป๊าทดสอบตลอดเวลาว่าเอ๊ะถ้าป๊าอยากจะทำสูตรอย่างนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ย ป๊าจะต้องใส่สัดส่วนเท่าไหร่ปัจจุบันเนี่ย ป๊าออกกำลังกายป๊าก็คิดขนมจำพวก healthy ว่าป๊าต้องการค่าพลังงานของขนมขนาดนี้ต้องการคาร์โบไฮเดรตขนาดนี้ไขมันขนาดนี้โปรตีนขนาดนี้ป๊าจะต้องใช้สัดส่วนอะไรเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ร่างกายเรา healthy มากที่สุดคือไหนๆก็จะกินแล้วกินให้มีประโยชน์นะครับอย่าเอาแบบกินกินแบบกินจนกระทั่งเราเจ็บเราป่วยเลยอย่างเงี้ย ไม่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 ดีสมัยก่อนนั้นป๊าตัวใหญ่กว่านี้อ้วนน้ำหนักเกือบแปดสิบห้ากิโลนะครับเดี๋ยวดูในรูปกันละกันว่าป๊าอ้วนขนาดไหนปัจจุบันป๊าถอดร่างถอดเสื้อไขมันออก แต่ใส่เสื้อที่เป็นกล้ามเนื้อขึ้นมาแทนนะครับดีต่อสุขภาพเรากินทั้งทีต้องกินให้มีประโยชน์ป๊าได้รับกับตัวเองเลยป๊าโชคดีครับที่ป๊าทำอาหารเป็นป๊าสามารถที่จะคำนวณค่าแคลอรี่ในอาหารอะไรได้เพื่อที่จะตอบโจทย์ตัวป๊าว่าป๊าต้องกินในสัดส่วนเท่าไหร่ที่เหมาะสมและขนมที่ป๊าทำเนี่ย ป๊าจะเอา emulsifier เนี่ยออกให้หมดเลย emulsifier ก็คือตัวที่ทำให้ขนมเนี่ยมีรสชาติที่ดีขึ้นเพราะตัวมันจะทำให้น้ำกับไขมันเนี่ยรวมตัวกัน ถ้าเราทำขนมดีๆด้วยความใส่ใจของพวกนี้เราไม่จำเป็นเลยครับ เราสามารถใช้การทำแบบ โบราณโบราณอะ ที่เขาอะภูมิปัญญาคนโบราณเนี่ยมาทำขนมเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องใช้ emulsifier แต่มันต้องอาศัยความเป็นคนช่างสังเกต นะครับ ก็ป๊าวันนี้ก็มีขนมเนี่ยที่อยากจะเสนอฝากกับท่านผู้เรียน หรือท่านผู้สนใจเนี่ยอีกหลายๆตัว ขนมเนี่ยมีเป็นร้อยชนิดที่เราจะนำมาประยุกต์ได้กว่าร้อยชนิด นะครับ อย่างเช่นเเคยได้ยินไหมขนม ไหว้พระจันทร์ประเภทพวกบัวหิมะเนี่ยป๊าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะ ที่คิดสูตรตัวนี้ขึ้นมาได้เนี่ยโดยที่ว่าออกมาแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าการันตีว่าสูตรนี้ ไม่เหมือนใครและใครกินก็ติดใจครับ Life is too short to eat bad and unhealthy food ชีวิตคนเรามันสั้นนะครับ อย่ากินอาหารอะไรที่มันแย่ๆกับชีวิตเราเลย ขอบคุณครับ